สบายดีสบายดีเบิดสู่ผู้คนสบายดีตอนแลงๆแล้วกันพี่น้อง ไลฟ์สดจบแล้วก็ มาถ่ายคลิปต่อเนาะพี่น้องมื้อนี้มาขุดมันอยู่ เดินเฮือนบ่าวเอื้อเองเด้อเบิดสู่ผู้สุคน มันกะ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเนาะ ฮะ
เดินตาแล้วจ้า
เหลือกระตาแล้วเหรอ
เดินแล้วจ้า
ป๊าดโธ่
เดินได้ห้ามเอา
ว่าสิขวดให้อัน พี่น้องเบิ่งอีกสักคุ้มหนึ่ง
เอาไปพูดมันแซงแบบนี้นะจับมาหน่อย
มันสิไหวอยู่บ่ ฮะ
เว้าแล้วครับ
ไปขุดมันแซงอะนะคะแนวนี้แต่สิมา
ห่วย
เว้าแล้วกับมันแซงนะมีผู้ไปคูดอยู่
เขาขุด
เอา
เขาคูดขายแล้ว
จะมาขุดขายไว้แท
เออเห็น้เขาโพสต์ลงในเน็ตนะเขาขายแล้วมันแซงนั่น
สวัสดีค่ะเจ๊อ้วนเจ๊ด
คันไปคูดอันนั้น
สวัสดีจ้าสวัสดี
ำ
คันมาไปคูดมันแซงเนี่ยอยากไปน้ำอยู่จ้า
อืม
เพราะว่าอยาก
เบิ่งนี้พี่น้องมันนะ มันอันขี้ต้มหลายโพดเนาะ
มันเหนียวเลย
มันดินเหนียว
มันในมือขวดแก
มันต้องขุดยามแล้งเนาะยามฝนมันก็จะสิเหลว ก็ย่าเบิ่งหัวใหญ่ก็
ขุดไปใส่ห่อขาวก็ต้องขุดยามนี้แหล้ว
อืม แม่นเด้อเนาะเอาเอาหาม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 พอหามก็หามพอแบกก็แบก
เหลือแล้วเฮ้ย
เด็กๆไปทางใดเด็กๆนะ
เล็กๆเมื่อก่อนแหละ เล็กมีสเล็งเมื่อก่อนแหละ
พากันมาขุดมันพี่น้อง แต่ว่าตอนขุดนะเบื่อไลฟ์สดเนาะ
โอ้ย
ไลฟ์สดเอากับสมบุกสมบันอยู่ดอกพี่น้อง
หนักมันปวดหลังแล้วพี่น้อง
โอ้ยหนักมัน
ปวดหลังปวดแอวแล้ว
ปาดเถอะ สามสิขายเฮ้ย ทั้ง ทั้งห่อข้าวทั้งขาย
เฮ้ยตัวไวอยู่คันตัวบ่ไวก็บ่ยก
ปี๊บ ไหวบ่
บ่เออ
เอา
เยี่ยมแนวเด้อ
โอ้ เออเดี๋ยวเอา ว่าสิก้นให้พี่น้องเบิ่งผัดเรือกะตาเลยพี่น้อง
เนี่ยนะ
หักมันนั่นเป็นแทบเป็นว่าเด้ อัน คุ้มหนึ่งนั้น ประมาณห้าหกหน่วยได้ ต่อคุ้ม
ตานี่น้อยคนเฮ้ย
แต่ว่าบ่ทันได้ขุดเบิดได้พี่น้อง มันนะ หาขุดเอาแต่เขตแถวหมู่นี้ นี่ดีนี่ กะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบหม่องก้นเนาะ นี่แหละปลูกก็ปลูกบ่ได้หลายดอกพี่น้องปลูกไว้ในแคมๆเฮือนนี่ หากได้ว่าเป็นหัวเป็นแถบเป็นว่า อุ้ยมากองน้ำคอยพี่น้อง เป็นหมากเลยเด้อ ทางนี้ อันนี้หมัก หมักม่วงข่อยติดแล้วพี่น้อง ได้บ่เฮ้ยได้บ่ ติดแล้วเด้อหมักม่วงนี่พี่น้องมีแต่เอาพุ่นมาใส่บัดนี้ ติดแล้วติดแล้ว ปลายมือ ยังบ่ได้มาทงมาทางอยู่นะหกดี
นี่เฮ้ยจะเอาเอามันไปล้าง
เพิ่นหอบมันเมื่อเลยพี่น้อง ไปเมื่อล้างมันกันพี่น้องเอ๋ย เอามันมาล้างพี่น้อง เอาก้อย พอว่างไว้เลยเถอะ
ล้างมือ อ๋อ
เพื่อกับบสิทธิ์ตรงนี้นะ
เพิ่นว่าอยากเอาตูบมาไว้นะนี่นะมอเจาะแล้วมันจังเย็น
ชุ่มเลยเด้
สิเอามาบ่
ตูบอีหยัง เอาตูบอีหยัง
สิเอามาบ่
บ่จักนะ
โอ้ยเพิ่นอยากว่าอยากเอา เพิ่นอยากเอาตูบมามา พอเราเอามาเลยแหละ
มึงเนี่ยพี่น้อง เราจะไหวกันเหรอ เหนียวซะขนาดนี้
แช่ไว้ แช่ไว้ก่อนเฮ้ยแช่ไว้ก่อน
แช่ไว้บ่ เหนียวกันเลยเนาะ
เออ ข้าวแท้บ่ลูกหลานกันยังเห็นแซวๆอยู่
เล่นกระโหยเพื่อตัวสีล่างแล้วนี่ก็ว่ามันของง่ายเฮ้ย
เอาลงมา
จังว่าแหละแช่ซะก่อน
จับดีๆได้
เปียกเปียก
อืมโอ้ยเหนียวกันแท้
โอ้
โอ้ย
ของแท้
ลากออกก้อนกระตานะ
อืมเหนียวกันแท้
นี่พี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆ
เหนียวก็ออกอยู่
มีแต่หัวงามๆเสียแต่ว่ามันดินเหนียวเนาะ
ล้างแล้วจะ ยามฝนเลยเนาะ
ไปมื้ออื่นมานเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่คัน
ให้เจ้าดำจากปะนะ
คันคันเฮาอันทาก้นยามแล้งมันก็สิเน่าได้
เอามามื้อใดขอยแกงกินเบิดเลยเด้ข้อยหิวข้าว
นี่บ่
เออแกคือกัน
บ่ได้อั่นฮะ
เดี๋ยว มันนี่คันอันคันเฮาทาก้นยามแล้งมันก็เน่าได้เพราะว่าสี่เดือนมัน
ยามันเป็นแมงเนาะ
เออมันแมง
มันต้องปลูกยามนี้
สี่เดือนเขาต้อง ต้องก้น
เออมันขึ้นเหนียว
มันต้องปลูกยามหนาวเนาะ
เออมันเหนียวแต่
ไปทิ่มใส่กระตาไว้นี่
ต้องล้างกระตาก่อน
จังล้างใหม่อีกน้ำหนึ่ง
เฮาก็ก้นปลูกไหม
อืม แต่ว่าต้องรดน้ำเนาะยาม
เป็นว่าน้ำข้ามือเองแน่ๆเดือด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 อยู่นี่
ก็แม่นเลยดำเป็นหู
นี่นี่นี่
อืม
จะว่าแม่นอยู่นี่
อ่ะมาล้างกระตาก่อน
แม่น
เคยจมกันมาเบิ่งเองนะ
เออเพิ่นนั่นจะบ่
ล้างมันแล้วก่อน เอาไปก็เดียดเดียดอยู่
เพิ่นไปส่งหามเพิ่นจะบ่
เอาเมื่อเอง
เออสามสอบ
สอบเดียวเพราะว่าให้แก้ไปไว้นะหันเลยเด้
สอบเดียวให้มึงเอาเองอีก
ให้เอาเมื่อเอง
ได้จอบเดียวบ่
โอ้ย
ที่นี่ว่าเด็กนะให้ขี้น้ำเองดีกว่า
ทางสามสอบก็ได้สอบเดียวมันก็บ่พอขี่แล้วตายโลดชุดกัน
บ่ทอมันบดบ่ได้เฮ้ย ห้ามมาเมื่อนะได้สอบเดียวบ่ มันเบิดบ่ เออ บ่ทันได้สิ
โตโตซีดูดูเฮ้ย คันเองนะเป็ดสิบกว่าโตพุ่น
ฮะ ข่าวบ่ได้เบิดบ่
โอ้ยข่าวยังหลาย
ข้าวห้องกะซี
ห้องเองน่ะก็ห้องก็สีขาวตอบเดี่ยวพังเบิ่งคันยายบี้อันให้ชี้ในจังสิบดให้
โอนมาเลย
ยายยายบี้ว่า ถามหาข่าวนำเองว่าเองก็ยันบ่พอข่าวห้องก็ออกกันเนาะ
ฮะเอาทีม ทีมอีกก่อนบัดนั้นมันจังล่างอีกเทื่อนึงไปนะ ทีมอันนี้ก่อนเนาะ
เราจังล่างอีกบ่
เอออีกล่างอีกเทื่อนึง
อัน
อ้าวมาห้องแต่ดี เฮ้ยอย่ามาห้องดูหลาย อ่า โอ้โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วข่าวกล้องคนเต็มๆเลย
มันอันมันบ่ได้บ่เอา
อ่า มันเป็นเรื่อง ทารุณสัตว์โอ
<laughs> บ่ บ่แม่น
้
อันนี้ใช้มันควรจะไปเบิ่งมันห้องใช้
เขา
ไก่หอยบ่จัก
ใกล้เจ้าบ่
ไก่ เอาไก่ผูกหอยเงา
โอ้โอ้ดูไปเบิ่ง <laughs>
มันพอเอาสกอตได้ถึงมาหก
เนาะเฮ้ย มันดินเหนียวพี่น้องปลูกกับปลูกใส่ดินเหนียว
ทีนี้
ตกแรกนี่ว่าสิปลูกอีก ก็ต้องทำให้เราทำ เออว่าสิปลูกตรงนั้นก่อน สิหาโอ้หลายอย่างอยู่แนวสิปลูกนั้นตั้งแต่ขอแต่ว่ามันปรับดินแล้วซะก่อนนี่ จะเอาต้นไม้มาลงให้มันเต็มเดินนะ นี่พี่น้องสามสิโมก หัวบอกโล่งๆนี่ หัวหัวละโลก็ได้ แม่นบ่ แม่นบ่ไก่เพิ่นน่ะ โอ้ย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  ไก่เจ้าบ่ มันกระตุกกระเต้าเหรอ ครับ แรงปุ๊บปุ๊บ ล่างมันล่างมัน
บ่แม่นไก่ข่อย
ยังหัวงาม
มันเตะกันเกือบตาย
โอ้ อ้าตัวงามขนาดพี่เนาะ
เคยยังไงได้เนี่ยมาให้
เอาอีหยัง
แป้ง มันสิบ่ร้อนเบิดบ่เฮ้ย
เออมันก็หลอนแหละ
เนาะมันก็ร้อนเบิดแหละถ้าสมมุติว่าเราไปขายเด้ซะเฮ้ย
เออมันก็หลอนดีเห็นไหม
อือ อือ
เฮ้ยอันนี้มันบ่ออกค่ะที่สะ
บ่ออกก็อย่ามันอันนั้นน่ะขอให้แต่ดินเหนียวมันออก
กระดิ่งเหนียวมันเล่นติดอยู่
มันเป็นอันนั้นอ่ะมันเป็นกระตุกกระตุกเอามาแช่ไว้อีกเพื่อมันเปื่อย
อือ ก็อย่ามัน ก็อย่ามันให้มันติดไปนำแหน่
เออ
<laughs>
ตะกี้ก็คือชิโบโลก
อืม อันนี้ก็เอาบ่
เอาก็เอา
เอาไปจ้ะ
ข้ามแล้ว โอ้ยเนาะ มันก็งามอยู่มันหัก คือมาอันแท้ นี่เองนะมักแต่หัวแนวนี้ อัน
เอากระปูให้มันถึงขุดยาม ยามแล้งมันจังอันน่ะ มันจังดินโพง รับรองบ่เนียน
เดือนนี้เดือนหยังเดือนเก้าแม่นบ่
อืม
เก้า เราก็ต้องเริ่มเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืมพอดี
เออเดือนสิบสองก้น
ต้องปลูกยาม
ต้องปลูกเดือนนี้
อืม
ถ้าสิไปปลูกในไสล่ะ
เอาไป
บ่อนเก่าก็เต็มอยู่นะยังบ่ได้ก้นอยู่ <laughs> มันก้นเบิดหันได้เป็นเป็นสอบ
เออ
อยากบ่ไหวดอกพี่น้องก้นเอาส่ำนี้ก่อน ถ้ามีผู้ใดอยากซื้อจั่งสิก้นขาย
สั่งกันเข้ามา
สั่งกันเข้ามาเด้อเด้อ บ่แพงดอกพี่น้องกิโลละสี่สิบก็เอา สามสิบห้ามันยากทอน เอาโลละสี่สิบบาทพอเนาะ
สั่งข้าวผัด สั่งหลายผัด สิบโลร้อย
โลละสี่สิบบาทนั่นแหละมันจะเพิ่งเนี้ยปลูกนะเพื่อสิได้นี่ เออ มันสดๆร้อนๆนี่ สิขายถูกหลาย
ล้างมัน
ล้างมัน หยังเกาะนั่น
เป็นหัวเนาะเรา
ตอนนี้ปวดขาแล้วพี่น้อง
มันบ่เห็นฮอดมันตอนนี้
ตั้งอยู่ผู้
เจ็บขาเลย
สองสามอันผู้
ไปเอาก็
ไปเอาโลดในมองค้างตู้ซักผ้านะ
อันนี้ก็อยู่ไสอยู่ในพู้น
อืม
ปลูกมาเก็บมันซอยได้นั่นนะ นิวสิไปเก็บมันสิไปกวาดมันว้ามาพอดี
ไปกันไปเล่นเครื่องเล่น
มาเล่นของ โอ้ย ไปพี่น้องด้านล่างซะก่อนจังมาเบิ่งตอนมันสีไข่ๆแน่อันนี้มันยังเป็นบางหืดบางหึ่งอยู่ อ่าพี่น้อง
อ่างมันดินมันเหนียวขุดขึ้นมานะ
มันเด้อจ้า ขายกิโลละสี่สิบ
งามเลย
พี่ เอาเฮ้ยล่างอีกรอบนึง โอ้ โลละสี่สิบบาทเด้อพี่น้อง
แต่ตอนนี้นะยังงูกแห้งไม่ได้ค่ะยังงูกไม่ได้เปียด
คนล่างมันซอยพี่น้อง
อืม
โอ้ยคนมันขี้ฝุ่นเลย
ผมหัวยาวขี้ฝุ่นนะ
โอ้
เป็นแนวนี้นะเฮือนไก่ดังนะเอาจนข่อยบ่ทูมึงในหน้าบ้านก่อน
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่มันเด้อจ้า หัวโลงๆ
เสียมนี่เธอไม่ล้างเลยฉันไม่ถือนะ
เธอไม่ถือแล้วใครจะถือ
เจียมน่ะมาแต่ผู้
เออฉันไม่ถือนะ
อามาละวะเฮ้ยมายังได้ก็บ่มีเสียม
อ้าวนั่นน่ะเชียม
อยู่มาแต่ละเทื่อใช้ดามีเสียมอยู่บ่
เออบ่บ่พอแช่ไว้แล้วบ่ฉันนะฉันบ่ถือนะ
อีแม่เอาไปเพิ่นว่า เอาของอีแม่ไปอีแม่เอาออกนะเพิ่นว่า
อืม
เอามาน้ำเหรอวะน้องพี่น้อง
ทำไมจังลากมันออกอยู่แต่มันมันก็ยังออก
แช่ไว้ก่อน
เช้าเอาโลแล้ว มา
อืมงามแล้วพี่น้อง
มาดู อันนี้จะให้ค่า คนล้างนะ แล้วก็จะให้หัวงามเน่บ่เน่เด้อ
เอาหัวใหญ่ๆนี่เลย เอาเองเลยนั่นล่ะ
อ้าว
นี่นี่เฮ้ย
อ้าว
นี่เฮ้ยหัวใหญ่นี่
อันนี้อันนี้อันนี้โอเคนะคะอยู่ใกล้อยู่อยากหมกก็ไปหลกเอา
อืม
เออเป็นโรคเอาซะเฮ้ย
โอ้ยท่านผู้เจ้าบ่มาก็บ่ได้ไปแล้วเว้อ
ห่วย มาบ่มาโอ้กูอยากกินได้ไปลก
นี่ หัวใหญ่ๆงามๆเนี่ยก็สิโพสต์ขายซะก่อน
อืม
เนาะพี่น้องสั่งมาเด้อสั่งมาเด้อพี่น้อง
บ่ได้อันนั้น
สิโกนขาย ก็ได้ขาดอย่าให้ป้าน้ำเบิดไปเลยได้หมื่นหนึ่งสองสามร้อย
มารุ่นบ่
อืม โอ้มีง่ายพร้อมด้วยเนาะ ให้มีง่ายพร้อมบ่
แม่ยายเราว่าคันซื้อคันขายก็สิซื้อนำ
นี่นะ
เฮ็ดถุงให้เราที่ถุงหนึ่ง
ได้แบ่งให้เรานะ อืม ไม่สิซื้ออยู่บ่มีกระบังหลายๆเลย
นี่ก็ คอยสิปิ้ง
แล้วอยากเอาไว้ให้อัน
ปิ้งใส่ห่อข้าวบ่
ลูกสาวเราเน่มันมากเราว่า
โอ้ย มากกับพนันจังละมาคุดใหม่
เออผมมาพูดไม่อันนี้คล้ายให้ชุ่มผูจีอันห่อขาวซะก่อน
อืม มันบ่ทันได้มาดอก คันอยากได้ก็จังสั่งไว้
มันไปใช้
โอ้ยมันอยู่บันคืมบุอีอ้อมนั้น
ร้อยอ้อม
ถ้ามันแบบเช่นะมันซื้อเทื่อละเป็นหมื่นๆนะแล้วก็ขายน้ำแล้วก็กินน้ำ
อืมทางคล้ายทางกิน
มันนะ ถ้ามันไปประเทศนะมันซื้อ
เต็มกระตา เนี่ยยายดามใส่นะได้คือบติ
อ้าวพี่ดินโอบล่างออกมึงแน่ผู้กอง
มีแนวว่าว่า เอาเสียมเธอเธอก็ต้องล้างฉัน
เออ
อ้าว
ฉันบ่ถือได้
ร้อยเอาเอากระชับมาให้แม่ได้แม่ที่ใช้มันนี่
แล้วแล้วสิพาเมื่อแล้วเนี่ย
อย่าอาบน้ำป้าเลยได้
อยากน้ำปานมันจะมีอยู่บ่เอาเอาเอากล้องบ่เอื้อเอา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 
ไปไปว่าถึงกันนะ
เห็นบ่กล้องบ่เอื้อนะ
ตาม
เอากล้องบ่เอื้อน่ะเห็นอยู่บ่
บ่เห็นละ
บ่เห็นบ่กล้องบ่เอื้อนะ
พี่ต้นมาได้ยังลูก
ไปพี่น้อง
ได้อันแนวสี
เดี๋ยวเนี้ยสีดนี่แหละมันของบ่เอื้อกระติมกระตามอกคอกนี่เด็กๆก็อยู่พี่แล้วพี่น้องสบายดีปะลุงยัง
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงให้คิดก่อน
เออ ถ่ายแต่เฮิงแล้วนะเติ้นเติ้นได้หยังนั่นนะเอ้ยอย่าให้เขาปากไปละ
มันคือน้ำเปล่า
เออมันคือน้ำเปล่าโอเคพี่น้องมื้อนี้มันได้กระตาหนึ่งเนาะเดี๋ยวบ่เอื้อก็สิเข้าเก็บภาพบรรยากาศซ้ำนี้เด้อบ่สุขสุขคน
เอ้ย
นี่ก็ไปแล้วสบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกดกระดิ่งให้บ่าวเอื้อหน่อยเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเติ้นบ๊ายบายบ๊ายบายไว้บ๊ายบายไว้บายเบิ้งฉันบอกให้เมื่อน้ำถ่ายบ่บาย
เต้นเต้นแบมือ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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
จะหัวใหญ่ๆพี่น้อง
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย